สวัสดีค่ะ ลุงป้าน้าอา พี่น้องเพื่อนพ้องทั้งหลาย ทั้งชายและหญิง FC เก่า FC ใหม่ ทักทายกันค่ะ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำแล้วนะคะ กิจกรรมวันนี้ของคำนาง ซึ่งหลังจากที่ได้ไปดินเนอร์กับสามีแล้ววันก็มีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำนะคะ ก็คือเก็บดอกดาวเรืองนะคะ ที่ปลูกไว้นะไม่เยอะมากนะคะ มาทำเป็นมัดๆเพื่อจำหน่ายขายนั่นเอง ขายกำละ 5 บาทนะคะทุกคนก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกดีนะคะ ได้ทำบุญด้วยนะคะ ก็เป็นดอกไม้ดอกดาวเรืองที่คำนางชอบนะคะ มันเป็นสีเหลืองสีประจำวันจันทร์ก็ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้บูชา ปลูกไว้ไหว้พระ ปลูกไว้ เพื่อความสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็ใกล้จะสงกรานต์ ดอกดาวเรืองเป็นอะไรที่สวยงามมากนะคะ ยิ่งเทศกาลสงกรานต์นี้เอาไปผสมนะคะ ใส่กับถังน้ำเพื่อสาดน้ำหรือว่าผสมกับน้ำหอม เพื่อจะลด สรงพระหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้มีสีสันสวยงามนะคะ เป็นดอกไม้ที่ สามารถบูชาพระได้แล้วก็ประดับได้นะคะ สวยงามค่ะ คำนางก็จะทำเป็นมัดนะคะ เป็นมัดมัดละ 5 บาทนะคะ ดอกไม้ก็แล้วแต่ ว่ามันจะดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะประดับตกแต่งกับใบเตยนะคะ ใบเตยก็ไปขอข้างบ้าน <laughs> นั่งทำอยู่โอ้โหวันนี้ได้ประมาณ เกือบ 20 มัดนะทุกคนเกือบ 20 มัด แต่ไม่รู้จะขายหมดหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าจะขายหมดนะคะยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับคำนางด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไปกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งซึ่งว่างจาก เป็นช่างนะคะ เพราะว่าวันนี้ลูกค้าค่อนข้างน้อยค่ะ ก็ได้แค่สะใดแค่1คนเท่านั้นเองก็รายได้ 120 บาท พอได้ค่าขนมนะ หลังจากที่มัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปฝากร้านป้าข้างๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ขายตอนเย็นนะคะสำหรับลูกค้าของป้านะคะ เพราะว่าบ้านป้าเป็นร้านขายของชำเนาะมาซื้อของอาจจะแบบอยากซื้อดอกไม้ไปไหว้พระ เพราะว่าพรุ่งนี้วันพระนั่นเองค่ะ พอช่วงบ่ายkhamnangก็จะมาที่นานะคะ มารดน้ำต้นไม้ทำกิจกรรมที่นาผ่อนคลายเบาๆ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ผ่อนคลายเบาๆรดน้ำต้นไม้วนไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยเนาะที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจkhamnangอยู่เสมอๆนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ยังไงแล้วฝากติดตามเป็นกำลังใจให้khamnangต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะว่าช่วงที่วิกฤตมรสุมเข้าเนี่ยชีวิตเราจะดำเนินต่อไปแบบไหน และจะถึงจุดที่แก้ไขปัญหาได้ไหม หรือต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงเพื่อให้อยู่ในสังคมหรืออยู่ในโลกนี้ต่อไปได้นะคะยังไงแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ